สอง สำหรับการทดลองสายพันธุ์ของเอเลี่ยนไว้ ฮะ เฮ้ยคุณนะครับมันกำลังจะโจมตีผมครับ เฮ้ยหยุดนะไม่งั้นฉันจะเอาปืนนี่ยิงใส่แกเลย จะยิงเลยนะโอ้ยนะ เหี้ยต้องยิงเพื่อไม่ให้มันฟื้นแล้วมันจะฟื้นได้ แบบง่ายๆเลยนี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยผมว่ามันน่าจะตายนะ ปรากฏว่ามันกำลังจะเลื่อนใหม่ไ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 ม่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ที่เป็นคนแกคิดเรื่องเงินเหรอว่าเกิน จะเอาปืนง่ายๆกระจอกของแกมาตีฉันได้ ฉันสามารถวิทยการไม่และสามารถพูดได้ ส่วนนี้ฉันก็ สามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้ดีอีกด้วย ฉันวิธีการแต่เรื่องการอมตะฉันยังไม่พัฒนาเพราะฉันต้อง มี status หนึ่งร้อย ไม่มันเป็นไปไม่ได้ นายต้องตายไปแล้วนี่ไม่มีทางที่นายต้องออกนะ เบอร์สองอย่างฉันได้หรอกว่าฉันจะขอแก ดี เออ เฮ้ยปะโถยนอกจากว่าห้ามมันในชุดเกราะแล้วฉัน กู ก็ต้องใส่อะไรบางอย่างแล้ว อืมฉันเห็นขวดโล ฉันฉัน อืมขวดโลนี่มันมีโฆษณาด้วยวะเนี่ย โอเคช่างเถอะ ฉันจะจับขวดโลนี่มา สีดใส่แกเลย ไม่ไม่อย่าสีดใส่ผมเลยผมแค่เป็นแกก็ก็ แกแกเราไป ไปกระตุกให้ฉัน ข้างอะดิฮะแกไปยุ่งอะไรกับฉันแล้วแกทำไมรับทราบ ผมสาบานผม มันจะไม่ทำอีกเลยผมขอโทษผมแค่ผมแค่ลงเฉยๆคำคำว่าขอโทษอะไม่มีจริงหรอก ฉันแกคิดง่ายๆเหรอว่าฉันจะปกป้องแกได้ เอเอ เอเอ มานี่ มานี่ซะเถอะ ฉันจะฉีดใส่แกเพื่อทำให้แกตายแกเตรียมตัวไว้นะสำหรับการฉีดวัคซีนที่ทำให้การเอ็นตระกูลมาเฟียแล้วก็ของแกเนี่ย จะสลบไปแล้วก็แกจะกลายเป็นโครงกระดูกแล้วก็แกจะตาย ไม่ไม่จะไม่อยากเป็นโครงกระดูกนี่เอ้ เออ แกนี่แกก็ตายแล้วล่ะ โอ้ไม่ครับการทดลองมันเริ่มจะผิดพลาด มันมันได้สารดีเอมาจากมาทดลองด้วยหาต้องกินขวดโหลนี่ไปกินนะ ยำยำ โอ้ยมันขวดอะไรจังวะ การผิดพลาดได้ผิดพลาดผิดพลาดนะ อะไรวะทำไมแขนทั้งถึงร่วง เฮ้ยแขนร่วงว่ะท่านเพราะว่ามันโดนมันโดนพวกเราเยี่ยนเล่นจัดยังไงเล่า มันก็เลยจะแขน ร่วน แล้วมันก็จะได้วิทยาการเพราะว่าถ้ามันแขนร่วงมันก็จะ มีแขนใหม่เพราะว่ามันต้องออกไปนอกแล้วก็จะต้องไปฟักไอ้แล้วก็จะที่มันก็จะ หลับเจียนสิม ฉันต้องระเบิดที่นี่เพื่อออกไปฟักไข่ ฉันต้องไปฟักไข่ละ ฉันต้องระเบิดที่นี่ให้เป็นจุน ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวมันนี่ด่าเอตรงตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยไฟใครมันจะทำให้ฉัน ฟื้นก็ชีพมาได้ ให้ต้นทาง แกหัวแค่นี้แหละ <coughs> ตอนนี้ฉันยัง แถมแถมส้มมันก็ยังติดไปที่ตัวฉันแล้วว่ามันก็กลายเป็นเอ่อเนื้อหนังฉันแล้ว ฉันต้องฉันต้องไปหาไอ้คอยแล้วล่ะเพราะฉันอยู่คนละจักรวาล อย่างไรฉันก็คือแซน บอกนั่นเองแต่ฉันน่ะบอกไปที่ที่อื่นที่เขากำลังทดลอง เอส ซี พี ซึ่งระเบิดการระเบิดครั้งนั้นมันก็ทำให้ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ตายได้นะ เออ แล้วทำให้นักวิทยาศาสตร์ตายทุกคนได้ แล้วทุกคนก็ตายแล้วก็ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก เนี่ยก็ตายเหมือนกันนะเนี่ยอืม ฝีมือของฉันก็ไม่ได้เลวนะสามารถฆ่า เอส ซี พี ได้ เอ๊ะ เอ้ยทำไมฉันถึงล้มขนาดนี้ เอ้ยฉันต้องไปหาคนอื่นแล้วล่ะ เอ้ยสวัสดีครับ มีใครช่วยเหลือหรือเปล่าเฮ้ยอย่าอย่าอย่าในที่สุดฉันก็เย่งยามจากไอ้นั่นได้แล้ว เฮ้ยดีนะ เออ สีตัง อืม อืม ยัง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 ไม่ติดเลยเนี่ยเออเออโอ้ยฉันติดละ โอ้โหยาที่มาช่วยเหลือฉันได้ยาอมตะ เพราะฉันต้องไปหาไอ้คอยแล้วแหละ ไอ้คอยมีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ยมาอีกแล้วเราอยู่นี่เองไหน พวกเราเก้ซื่อ อะไรแล้วเล่นเกมตอนนี้มันโฆษณาเร็วๆเนี่ยก็มากันครบเร็วนะ แล้วทำไมสีผิวของไอ้ไอ้ก่อสร้างมันถึงแปลกๆเพราะว่าเราไปออกรบมานะผิวเราก็เลยแปลกๆโอเค แล้วพวกนายจำได้นะว่าไอ้มักซารีเนี่ยมันหลอกเราไปทางอื่นนะฮะ นั่นแหละสิ่งที่ฉันจะพูด ซึ่งพวกเราต้องไปหามันเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วไอ้มักซารีใช่แล้วไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นมันเป็นคนชั่วที่สุดที่เคยมาใน ในโลกของเราแต่แล้วทำไมนายถึงเป็นโครงกระดูกแบบนั้นน่ะ อ๋อแล้วโครงกระดูกใหญ่อ๋อพอดีว่าฉันน่ะโดนฉันน่ะอยู่ดีฉันก็โดนวับแล้วก็เป็น มันรู้อะไรจากนั้นเขาก็ทดลองฉันก็กลายเป็น เอส ซี พี อะไรแต่ตอนนี้ฉันไม่ใช่ละ นายรู้หรือเปล่าว่าฉันคือปรสิต เออแต่ฉันก็ไม่ใช่ปรสิตกันนะนะ โอเคแล้วเราต้องไปหามันโอเคละ ซึ่งการตีหัวส้มมันก็คือพวกท่านน่ะต้องต้องไปหามันนะโอเคพวกเรา เริ่มจากนายก่อนนะบักคอยไอ้บักคอยมันอยู่ไหนอ๋อบักคอยมันก็อยู่ด้านหลังเรายังไงเรา เว้ยเริ่มจากอ่าแฮร์รี่ ใช่แล้วฉันคือตัวสีเขียวเอง ฟิว โอ้ยตัวมาเดฟนาย โอ้ย คุณ จิว มาเลยคนก่อสร้างแต่ฉันก็ว่าด็อกก็ได้โอเคด็อกไปเลย มานี่เลยปะคอย มาเลยฉันเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับไอ้บังไฮแล้วล่ะ โอเคตรงเราของฉันแล้วล่ะ อืม ได้เวลาแล้วแหละ เอีย
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.